ทักทายกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Tcat กล้องวงจรปิดนะคะ วันนี้เราจะพามาดูผลงานนะคะ ติดตั้งที่เป็นไฟกิ่งสองชิ้นเนาะ วันนี้เราไลฟ์ผ่านโปรแกรม Prism Live นะคะทุกคนอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของ การติดตั้งของเรานะคะ เป็นไฟกิ่งสองชิ้นนะคะ วันนี้ไลฟ์ผ่านโปรแกรม Prism Live นะคะ สวัสดีค่ะ คุณหนูบอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะเริ่มผลจากกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ วันนี้ลองไลฟ์ผ่านโปรแกรม Prism Live ลองดูเนาะ ตัวนี้จะเป็นงานติดตั้งของเรานะคะ เป็นไฟกิ่งสองชิ้นค่ะ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วเนาะ ระบบไฟฟ้าเราเดินสายไฟอะไรแบบนี้เราก็ทำนะคะ ก็จะเป็น งานติดตั้งกล้องของเราเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน โอเค ค่ะเราก็จะเดินแบบ built-in ค่ะ เดินสายเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน โดยกล้องที่ใช้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกค่ะ สองล้านพิกเซลนะคะ ที่เป็นระบบ Smart Hybrid Light ค่ะ โดยกล้องเราก็จะเดินร้อยท่อนะคะ แล้วก็ยึดเข้าไปใต้ฝ้าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามค่ะ สังเกตดูนะคะ จะมองไม่เห็นท่อเลยค่ะ นี่ก็เดี๋ยวไปดูห้อง control กันเลยค่ะทุกคน ข้างในห้อง control นะคะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะ ติดระบบตัวตู้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ที่ใส่อุปกรณ์ network ตัวเครื่องบันทึกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นมุมกล้องต่างๆนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างงานติดตั้งของเรานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นระบบไฟกริ่งเนาะไฟกริ่งสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นระบบงานติดตั้งกล้องวงจรปิดเนาะกล้องที่ใช้นะคะในในวิดีโอที่แล้วก็จะเป็นกล้องที่เป็น Smart Hybrid Light นะคะ Smart Hybrid Light ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันทั้ง สาม ระบบอลองผ่านไลฟ์ผ่านโปรแกรม Prism เนาะอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีการทำงานนะคะของ Smart Hybrid Light นะคะ ก็คือการทำงานกลางวันนะคะทำงานปกติเนาะถ่ายภาพสีด้วยภาพธรรมชาตินะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่แสงน้อยเนาะก็ใช้ ไอ อาร์ นะคะ ถ้า ไอ อาร์ เขาทำงานก็จะเป็นภาพขาวดำนะคะเหมือนภาพภาพแรกนะคะ ภาพแรกก็คือจะเป็นแบบระบบ ไอ อาร์ เนาะส่วนภาพที่สองก็คือจะเป็นภาพที่เป็นหลอด แอล อี ดี ทำงานนะคะ ส่วนโหมดที่สามนะคะที่เป็นรูปรถนะคะ อันนั้นคือมีผสมกันทั้งสามโหมดนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี Smart Hybrid Light เนาะเพราะว่าตอนนี้ Tcat ทำทำก็จะเป็นกล้องตัวนี้ค่ะ ที่สามารถจะเป็นระบบ Smart Hybrid Light เนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ไลฟ์ผ่านโปรแกรมนะคะทุกคน ความชัดนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือภาพเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผ่านไปผ่านมาทักทาย Tcat ได้นะคะ Tcat ก็อยู่สมุทรสาครนะคะพุทธมณฑลสายสี่นะคะ ไม่ได้ไลฟ์ผ่านโปรแกรม Prism นานแล้วเนาะ ก็จะได้จะได้รีวิวทั้งตัวงานติดตั้งด้วยเนาะตัวงานติดตั้งแล้วก็ในส่วนของภาพอะไรต่างๆ เราก็สามารถขึ้นได้เนาะต่อไปอาจจะไล่ผ่านโปรแกรมอันนี้บ่อยขึ้นเนาะจะได้มองเห็นภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีการทำงานแบบ Smart Hybrid Light นะคะในตัวอย่างภาพนะคะ อันแรกนะคะที่เป็นขาวดำอันนี้คือจะเป็น ไอ อาร์ Mode เนาะ ไอ อาร์ Mode จะเป็นภาพขาวดำแต่ก็ยังมองเห็นรูปพรรณสันฐานนะคะ Do you from Thailand? Yes, I'm Thailand นะคะเปิดตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ
นี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ การเปลี่ยน power supply นะคะ หรือว่า switching นะคะ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ แอมป์นะคะ ถ้า ยี่สิบ แอมป์ก็จะใช้สำหรับกล้องนะคะ
คุณตาสลองบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ
แปด ตัวค่ะ
ท่านใดที่มีอะไรจะแชร์กับ Tcat แชร์ได้เลยเนาะไม่ว่าจะเคยใช้กล้องยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะแชร์บอกต่อในส่วนของ Product ที่เคยใช้แล้วของตัวกล้องเนาะว่ารุ่นนี้ดีแอปนี้ดีนะคะ ฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานง่ายอะไรยังไงเนาะอันนี้มีเคสหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือเคสที่ต่างยี่ห้อกันเนาะ อย่าง Dahua กับ EZVIZ เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของฟังก์ชันอะไรต่างๆเนาะ สมัยก่อนเนี่ยยังจะฟังได้เนาะในส่วนของบางตัวมันจะมีเสียงเนาะกล้องบางตัวจะมีไมค์ในตัวเนาะ ถ้าเป็นเอา Hikvision ไปใส่ของ Dahua เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยังยังพอฟังได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาไปใส่แล้วก็คือฟังก์ชันเขาไม่รับกันแล้วนะคะนี่ถ้าเรา active ตัวเองมากเท่าไหร่ลงทุกๆทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ลงทุกๆชั่วโมงมันยิ่งทำให้ช่องเรานี้ active เยอะขึ้นคนมองเห็นเราเยอะขึ้นเนาะใน area ที่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือช่างเขาก็จะ กระจายงานไปตามโซนต่างๆส่วนมากได้งานจะมีแบบแคบลงแล้วมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนทำงานข้ามจังหวัดทำงาน ไปหลายๆโซนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ area จะแคบมาว่าส่วนมากเวลาคนจะติดตั้งเขาก็จะเอาเออใกล้ๆ service ได้ง่ายๆหน่อยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะทุกคนแต่ว่าก็จะมีช่างหลายๆท่านเนาะเขาก็จะเอามาผสมกันบางทีช่างแอร์เขาก็จะทำงานกล้องผสมขึ้นมาแล้วก็ช่างจานดาวเทียมก็ทำงานกล้องผสมขึ้นมาก็จะมีช่าง ดี ไอ วาย เกิดขึ้นมาเยอะมากมายนะคะแต่ก็สามารถที่จะมาจอยกันได้เนาะในในเพื่อนช่างหลายๆสายงานนะคะที่อยากจะมาในเรื่องของระบบกล้องวงจรปิดเนาะก็ยังไปได้เรื่อยๆเนาะถึงแม้จะมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อให้เราเลือกฟังก์ชันเขาก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะซึ่งบางคนเนี่ยมีติดไว้ สองถึงสาม ปีแล้วเนาะก็อยากจะอัปเดตระบบของตัวเองอันนั้นก็มีเนาะ Tcat ก็เคยเจอเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนแรกๆเลยอะระบบเขาจะมาเป็นระบบ ที วี Line เนาะตั้งแต่สมัยกล้องทรงกระบอกค่ะทุกคนสมัยที่เป็นกล้องทรงกระบอกมาแล้วก็ขยับมาเป็น bullet นะคะ bullet ก็คือเป็นทรงแบบนี้เนาะ เป็นทรงแบบนี้นะคะแล้วก็ ฟังก์ชันด้านสายเขาก็จะมี แต่เดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมาอันนี้คือเขาทำมาจริงๆตัวน้องเนี่ยก็เป็นยังเป็นอยู่สี่ระบบเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าคือยังทำมา support ในส่วนของเครื่องบันทึกรุ่นใหม่ๆเนาะกล้องก็รุ่นใหม่เครื่องบันทึกก็รุ่นใหม่ถึงจะจอยงานกันได้เนาะอันนี้คือดูข้อมูลมาให้คร่าวๆเนาะแต่ว่าถ้าท่านใดเคยใช้แล้วนะคะก็แชร์ Tcat ได้นะคะ ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่เขาต้องการที่จะพูดคุยโต้ตอบกันเลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันหมายถึงว่า คือบางทีอาจจะทำงานไปด้วยเนาะ อย่างบางทีเป็นร้านอาหารอย่างนี้เนาะ พนักงานอาจจะยังเสิร์ฟอาหารอยู่แล้วเราสามารถที่จะ control คุยไปในตอนนั้นเลยเนาะ ผ่านแอปของเรานะคะ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือของเราคุยไปยังโซนงานที่เราต้องการคุยเนาะ แล้วก็คนที่เขาฟังอยู่เขาก็สามารถที่จะคุยขึ้นมาเลย แล้วก็ได้ยินเนาะ อันนี้เป็นการโต้ตอบกันได้ทั้งสองทิศทางนะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่ค่อนข้างที่จะ work แล้วก็ดีมากๆเนาะ